เก้าเก้าแผล
ดีแม็ก All New อ่าตัวนี้เป็นโฉมปีสองพันสิบสองถึง
สดแผลเปื่อย แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกแผลพุพองเป็น
สองพันสิบเก้า นะครับอ่าอันนี้ลูกค้าติดตั้งจอ Android ไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับประมาณ
อักเสบเป็น ใช้เย็นเกร็กครีมประกอบด้วยตัวยาเยนต้าไมซินซัลเฟตเจ้าของเดียวกับครีมโทนาตัวยาโทนัสใช้รักษาโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อรา
สองปีได้นะครับอ่าอันนี้ วันนี้ลูกค้าเข้ามาเพิ่ม กล้องบันทึกหน้ารถนะครับและก็บันทึกหลังรถนะครับอ่า
ช็อปสนุกช็อปสบาย
ตัวแอปกล้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็แตะเข้าไปเลย
ช้างไทยช้อปปิ้ง ยาสีฟันสมุนไพรดรวี
อ่าอันนี้จะเป็นกล้องบันทึกหน้านะครับ
คิดค้นโดยทันตแพทย์
อ่าอันนี้เป็นกล้องบันทึกหน้า
ฟันที่ช่วยในเรื่องของการเสียวฟันด้วยนะคะรวมไปถึงกลิ่นปากนะคะปัญหาเหงือกและฟันค่ะ
ครับผมถ้าเราจะดูกล้องหลังนะครับก็เราก็ หน้าจอเขาอยู่อย่างนี้ให้เราแตะที่จอหนึ่งครั้งนะครับ
ใช้ แบบว่าฟองครีมคือนุ่มๆเหมือนวิปครีมเลยนะคือใช้แล้วแบบดีต่อใจจริงๆนะคะหลอดละ
แล้วมันจะขึ้นรูปกล้องวนนะครับให้เราแตะที่กล้องวน อันนี้ก็จะเป็นกล้องหลังนะครับ อ่านี่กล้องหลัง
สองร้อยสี่สิบ ค่ะใช้ได้นานถึงสาม
อ่าอันนี้ก็
เดือนด้วยนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะคุณผู้ฟังสามารถร่วมยาสีฟันดรวีนะคะกับสินค้าชิ้นอื่นของช้างไทยช้อปปิ้งของเราค่ะเครื่องสำอางนากาโนะ
ขับใครขับรถตามท้ายรถ เราเราก็จะเห็นหมดเลยนะครับมุมมองกว้างนะครับอ่านี่จะเป็น สปอยเลอร์หลังเขานะครับอ่าก็จะได้ประมาณนี้อ่าครับผม จะกลับไปดูกล้องหน้าเราก็แตะวนเหมือนเดิมครับ
สบู่ซาเน่นะคะผลิตภัณฑ์ขิงเพียวก็ได้
อ่านี่ครับสลับดูได้นะครับ
ถั่งเช่าคอรี่จีแบรนด์ก็ได้นะคะช็อปสองพันก็
ถ้าจะดูย้อนหลังให้เรากดไปที่ playback นะครับนี่ครับ
คืนสองร้อย นะคะ อยากได้เสื้อ เก้าสิบแว่นกระเป๋าผ้าทั้งเซตเลยได้หมดเลยค่ะช็อปสนุกปีใหม่ช้างไทยช้อปปิ้งนะศูนย์เก้าสองสามห้าสองสี่สี่สี่หกถึงแปด
อ่าเขาก็จะมีให้เราเลือกดูนะครับว่าเราจะดูบันทึกด้านหน้าหรือบันทึกด้านหลังนะครับถ้าเราจะดูบันทึกด้านหน้าเขาก็โชว์โชว์ไฟล์เริ่มต้นเป็นของด้านหน้านะครับกล้องหน้า อาจจะแตะเข้าไปดูเราก็แตะเข้าไปครับ
นะคะโทรสอบถามได้
นะครับ อันนี้กล้องหน้าภาพย้อนหลังนะครับอ่าช็อตละสามนาทีนะครับอ่าตั้งได้นะครับหนึ่งนาทีสามนาทีห้านาทีครับอันนี้ตั้งไว้ให้สามนาทีนะครับคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป อ่าเสร็จแล้วเราจะไปดูกล้องหลังยังไงเราก็กดคำว่าเนี่ยครับ Rear Camera นะครับ แตะเข้าไปเลยครับเขาก็จะดูไฟล์ย้อนหลังครับของกล้องบันทึกหลังแล้วก็แตะดู นะครับผมอ่านี่ครับ จะดูไหนเราก็กดดูนะครับนี่ฮะ อ่านี่ของข้างหลังครับอันนี้ที่ว่าบันทึกไว้นะครับอ่าช็อตละสามนาทีครับ ก็จะประมาณนี้ถ้าเราอยากจะล็อกคลิปนี้เราก็กดล็อกได้เลยนะครับเนี่ยเขาก็จะขึ้นว่าล็อกเลยครับ อ่า ถ้าจะปลดล็อกก็กดซ้ำไปอีกทีมันก็จะปลดล็อกนะครับเนี่ยครับแล้วก็เข้ามาดูที่เราล็อกไว้มันก็จะมาโชว์อยู่ไฟล์นี้นะครับแล้วก็แตะเข้าไปดูที่เราล็อกไว้เนี่ยครับคลิปก็จะไม่ถูกวนทับนะครับผมคลิปก็ยังอยู่ อ่าครับผมถ้าเราจะปลดล็อกเราก็เข้าไปปลดล็อกได้เหมือนเดิมครับผม อ่า อ่าสำหรับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับกล้องบันทึกหน้าและบันทึกหลังนะครับอ่าสำหรับจอ Android นะครับผมอ่าอันนี้ ให้เราดูนะครับ Record ก็ยังทำงานอยู่นะครับจะมีไฟแดงกระพริบนะครับอ่าอันนี้ก็เท่ากับว่าตัวกล้องนะครับพร้อมใช้งานนะครับบันทึกอยู่นะครับแล้วก็มีเสียงไมโครโฟนนะครับแล้วก็มีรูป memory card นะครับสามอย่างนี้ต้องโชว์พร้อมกันนะครับถึงจะบันทึกภาพ วิดีโอนะครับคลิปหรือและเสียงนะครับผมอ่าถ้าเราต้องการที่จะปิดไมค์เราก็แตะไมค์ได้นะครับแตะไปที่ไมค์ครับ เขาก็จะมีรูปขีดที่ไมค์นะครับเท่ากับว่าจะไม่มีเสียงพูดในห้องโดยสารนะครับผมก็จะมีแต่ภาพอย่างเดียวถ้าเราอยากจะให้ไมค์ทำงานเหมือนเดิมเราก็แตะซ้ำนะครับนะครับแดง ก็ตรงนี้ก็จะขึ้นมาไม่มีขีดค่านะครับเท่ากับว่าไมโครโฟนถูกบันทึกอยู่นะครับ อ่าครับอ่านี้ตัวกล้องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตัวกล้อง นี่ครับ ตัวกล้องก็จะติดเหมือนกล้องหน้า Android ทั่วไปปรับระดับได้นะครับสูงต่ำนะครับเอียงขึ้นเอียงลงได้เลยนะครับผม อ่าส่วนกล้องหลังก็จะเป็น ลักษณะนี้นะอาจจะเปิดเพลง อ่ากล้องหลังกล้องหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าอันเล็กๆมุมบนขวาครับนี่ครับ อ่าอันนี้ก็ลูกค้าเลือกที่จะเอาไว้บันทึกหลังนะครับ ไม่ต่อกับกล้องถอยหลังนะครับผม อ่าก็ทำให้ สูงหน่อยอ่าถ้าไปติดท้ายรถนะครับ บันทึกหลังได้ใส่กับกล้องถอยหลังได้นะครับแต่มุมภาพมันจะต่ำนะครับอ่าอันนี้ลูกค้าต้องการที่จะแบบเห็นมุมกว้างจากด้านบนนะครับ อ่าอย่างเงี้ยครับเราก็จะมาดู ก็ข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับอยู่ที่ ลูกค้าเลือกเลยนะครับว่าจะเอาให้ติดด้านท้ายกันชนรถหรือจะติดในห้องโดยสารนะครับเลือกได้ครับผมสามารถบอกช่างได้นะครับผมเดี๋ยวจะจัดการให้ได้ตามที่ชอบเลยครับผม อ่ามุมกล้องก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเห็นหมดเลย ใครขับรถตามท้ายเรานะครับอ่าก็จะเห็นหมดเลย มุมมันก็จะสูงหน่อยครับอ่า อ่าถ้าได้สนใจนะครับกล้อง Android นะครับผมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมอ่าสำหรับรถที่เป็นวิทยุเดิม ก็สามารถใส่กล้องตัวนี้ได้นะครับอ่าแต่ว่ามันจะเปิดดูภาพไม่ได้แค่นั้นเองแต่ว่าการทำงานก็ยังคงบันทึกอยู่นะครับผมอ่า แต่แล้วถ้าเกิดว่าเรามาเปลี่ยนเป็นจอ Android ก็สามารถต่อร่วมกับจอ Android ได้ปกติครับผมอ่า สำหรับนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมกับงานติดตั้งกล้องบันทึกหน้าและหลังนะครับสำหรับจอ Android ขอบคุณครับ
อยู่นางรอ